วัสดีครับวันนี้ก็มาสวัสดีกันยามเช้าๆพี่น้องนะ นะตอนนี้ฝนนะครับก็ตก นะครับ ตลอดเลยนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืนนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขา ย่างให้นะครับ อาหารปลานะครับ ธรรมชาตินะครับ ฝนตกเบิดคืนเลยนะครับคืน บ่อนี้จะเป็นปลาดุกนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ไปเอาปลามาลงอีกอยู่ ว่าสิไปเอาปลานิลมาอนุบาลไว้นะครับ จักเป็นพันๆตัวพุ่นนะครับ หญ้าก็รกเลยพี่น้องเบิ่ง หญ้านะครับน้ำสระน้ำหยัง มันตัดบ่ได้พี่น้องเพราะหน้าฝนนะครับต้องปล่อยเขารกจังซี่ก่อนนะครับถึงเวลาหน้าฝนหน้านั่น เบิดไปเราจะมาตัดนะครับ นี่ก็สิเป็นปลาดุกนะครับที่มัน หลงเหลืออยู่หลังจากเขา สูบแล้วมันจับบ่เบิดนะครับ โดนๆให้นะครับผม ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เนี่ยถ้าบ่มีปลานิลนะครับ มันสิเป็นแบบนี้แหละ มันสิบ่มี ไอ้ปลากินพืชแล้วมันสิมีผักบุ้ง ขึ้นมันสินะครับรกแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นปลาดุกเหลืออยู่ประมาณบ่กี่ตัวดอกครับ เหลือประมาณประมาณประมาณร้อยตัว เท่าที่สังเกตนะครับ ถูกฝนรินเบิดคืนนะครับ พวกหญ้าพวกยูก็ขึ้นเต็มเลยพี่น้องแต่ว่าข้อดีที่ว่ามัน ถ้าถึงเวลาแล้งมานะมันตัดง่ายนะครับหน้าหญ้ามันยาวมันตัดง่ายดีนะครับ ตัดทุกปีนะครับปีหนึ่งนะจะ น่าจะตัดอยู่ประมาณสามรอบนะครับ ตัดหญ้าในสวนนะครับ สามรอบเพราะสวนมันใหญ่พี่น้อง ตัดตัดปีละสามรอบนะครับ ต้นไม้ต้นไหลคุ้มเบิดนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ โอ้คงสิอิ่มแล้วพี่น้องบ่มากินแล้ว บ่สิลงบักฮุ่งข้างหลังนะครับที่ผมไถไว้ข้างหลังนั่นแหละบักฮุ่งก็พอปลูกแล้ว ช่วงนี้ก็สิปลูกติดดีจักหน่อยแต่ว่าถ้าเลี้ยงหลายเงามันสิเน่าแล้วมันสิล้ม นะครับมันสิตาย ส่วนทางปุ่นก็ปลูกไว้อยู่แต่ว่าหญ้าหกตึงอยู่ นะครับบ่ทันได้บำรุงอยู่ ต้องตัดหญ้าเอาหญ้าออกแล้วก็บำรุงมันครับเอ็มอีหลอกอีหลอกพี่น้อง พุ่นน่ะ มีหอดอีหลอก พุ่นน่ะไปแล้วกระโดด เห็นบ่ครับไป จะสิพาไปให้ฟังทางนั้นนะครับ อ้อมบริเวณนี่ก็มีแต่ นะครับต้นไม้ต้นไหลเด้อพี่น้อง ปลูกนะครับแกมๆกันทิ้งไว้ เห็นปะ บักพงบักพร้าวมีเบิดนะครับอินทผลัมมีอยู่ต้นเดียวมันเป็นหน่วยให้ดอก <laughs> เขาเจ้าให้มา <laughs> แล้วก็ ไอ้นั่นนะครับใบเตยใบเตยนี่ปลูกต้นเดียวมันกำลังแตกกอแตกยังออกมาอีกนะครับ มันอยู่เลาะน้ำพอดี อันนี้ก็ลองเอานะครับปลูกทั้งสองอย่างเลย ก็ที่เป็นนั่น ไอ้เอามาจากทาบอหนองคายนะครับ บ้านลูกค้าเพิ่นให้มานะครับเพิ่นปลูกเน้น คอกกบนะครับงามดีของเพิ่นอยู่ อันนี้ผมลองปลูกใส่ดิน กระถางนะครับผักกระแยง แล้วก็ปลูกใส่น้ำลักษณะแบบนี้พร้อม เนี่ยขึ้นดีเลยพี่น้อง แล้วก็ปลูกลักษณะแบบนี้ นะครับข้างล่างเป็นน้ำแล้วข้างเทิงก็เป็นนั่นเป็นมันปลูกดินไอ้ปลูกกระถางปลูก ต้นไม้ต้นไหลนะครับข้างล่างที่เป็น ไอ้กระบะกักน้ำได้นะครับก็ขึ้นได้แล้วพี่น้องเห็นปะ ข้างล่างที่เป็นปลูกจังซี่เขาซ้อนกันแล้วก็เอาหากลงแค่นี้นะครับกำลังงาม อันนี้ก็คือกันนะครับ บ่มีดินมีอย่างนี้พี่น้องบ่ได้ใส่ดินเด้ แค่ไว้เขาอยู่ในน้ำจังซี่มันก็แตกขึ้นดีพี่น้องเบิ่ง ขึ้นเต็มเลย ปลูกทิ้งไว้นะเพื่อเขาได้ใส่ตุ่ม ปลา กินกับ ผักกับหยังกับป่นกับเกี๊ยว ผักกระแยงมันจะมีผักกระแยงใหญ่กับผักกระแยงน้อยอันนี้เป็นผักกระแยงใหญ่นะครับนี่ ใหญ่แล้วมื้อนั้นผมไปพ้ออยู่กาฬสินธุ์ผมก็นะครับเอาผักกระแยงน้อยมานำอันนี้เป็นผักกระแยงน้อยนะครับนี่ ผักกระแยงน้อย ผักกระแยงใหญ่ นะครับนี่ ผักกระแยงน้อยเห็นบ่นี่ผักกระแยงน้อยนะครับ นี่ผักกระแยงใหญ่ ใบมันสิใหญ่กว่ากันต้นก็สิใหญ่นะครับ ช่วงนี้บ่ทันได้สับหน่อไม้อีกอยู่ครับพี่น้อง ร่มรื่นนะครับร่มรื่น <coughs> นั่นก็มารอปลาก็ได้ไปกินหลายตัวอยู่ นี่ก็จะเป็นปลา รวมนะครับพวก ผมเอาปลาบึกมาลงหลายตัวเลยพี่น้องที่ว่าผมสูบ สูบช่วงหน้าแล้งหัน พูนมันอยู่ห่างๆบนบ่อนตุ่มตามตุ่มตามทางพุ่น ช่วงนี้ก็ฝนลงนะครับพอดีนะครับตกมาใส่เข่าใส่น้ำ พอได้ใส่ปุ๋ยกันนะครับ บางหม่องแรงแรงเนี่ยพี่น้องที่ผมไปเห็น เข่าน้ำ บางหม่องก็มีแต่หญ้านะครับปีนี้ ปีนี้เข่าน่ะหญ้าหกอีหลีแต่บางหม่องก็งามทาง ทางกาฬสินธุ์ก็เข่างามอยู่นะครับ ทางเส้นไป หลวงปู่ศิลานะครับเส้น มุกดาหารนะครับเขางามดีอยู่เพอโซนทางนั้นเป็นมาบมาบน้ำมาบเขา นี่เป็นปลานิล นะครับเลี้ยงไว้เบิ่งน้ำอยากยามใดเราก็กินนะครับ ส่วนพุ่นก็ยังๆอยู่นะครับเดี๋ยวไปให้ทางนั้นนำ เดี๋ยวไปให้ทางนั้นนะครับ บักพร้าวครับ บ่ค่อยปานใดดอกพี่น้อง มันบ่เหมาะกับดินทางนี้บ่นะครับ จื้นนะครับจื้น นี่ครับไปเอา เป็นต้นลำต้นหลายอยู่ นะครับปีนี้ ให้มัน ให้มันคุ้มถนนทางเข้าบ้านเลยนะครับ ก็ออกเรื่อยพี่น้องเนาะใหม่เห็นว่าจริงๆออกเรื่อยนะครับ สำหรับหน่อไม้เฮา บ่ค่อยได้ให้ดูดอกพี่น้อง อีกจักหน่อย นะครับก็สิปลูกมันเด้ครับ ช่วงนี้ก็มันสำปะหลังก็เริ่มเบิด ราคาก็อยู่สามบาทกว่าอยู่บ้านผม มันสำปะหลัง เสร็จแล้ว เดือนตุลาบ่พี่น้อง ปลายตุลาก็สิได้พากันเริ่มปลูก นะครับมันสำปะหลังกันต่อก็วนกันอยู่จั่งซี้แหละครับ ปลูกมันเสร็จก็นะครับ เกี่ยวข้าวบ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวตากข้าวม้วนอีกครับ เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดหญ้าตัดหยูแปลนเอิดเติดพี่น้องก็ติดตามชมรถ นะครับ เข้าสู่การ ปลูกมันเสร็จก็เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกับมวนดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าสมัยนี้มันเป็นรถเกี่ยวเนาะมันก็สิเร็วแน่กว่าสมัยอดีต อดีตนะครับเกี่ยวมือแน่เกี่ยวมือแล้วก็ เก็บฟอนข้าวแล้วก็ สีรถสีอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนก็ ตีพร้อมแต่ทุกมื้อนี้รถเกี่ยว แป๊บเดียวนะครับแต่มันเสียหม่องเฮารอเขาเจ้าโดนน่ะเพราะบางครั้งก็รถเกี่ยวขาดแคลนแน่อยู่นะครับ รถเกี่ยวบ่ค่อยมีก็รอโดนหาลางเที่ยข้าวก็หัก พู้นแหล้วข้าวลงเลย ปีนี้ก็เฮ็ด ประมาณสิบยี่สิบไร่พี่น้องสำหรับข้าวที่มีข้าวอีเตี้ยนะครับ ข้าวอีเตี้ยแซ่บดีนะครับนุ่มดีข้าวอีเตี้ย เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ พู้นละให้มัน ได้ อีกจักหน่อยก่อนนะข้างหลังนะครับข้าวอีเตี้ยหกเจ็ดไร่นะครับ แล้วก็ข้าวใหญ่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับข้าวมะลิ ที่ปลูกนะครับ จนเหลือครับผมจนได้ขายหมดแล้ว ปลานิล ที่มันหลงเหลือนะครับ อันนี้ก็สิได้ได้ล้างอยู่นะครับผมให้หน้าแล้งก่อน ให้ฝนเบิดก่อนผมสิล้างบ่อนี่นะครับแล้วสิเอาน้ำลงเพราะว่าน้ำมันขุ่นแล้ว ทำความสะอาดบ่อ ที่ได้หาลางเที่ยสิได้เอาเขา น้ำสะอาดสะอาดก็สิเอาเขาควายลองมาลงลงลงเบิ่งคือจั่ง ปีแรกๆที่ผมเฮ็ดสวนเกษตรนะครับบักเขาควายนี่เต็มคลองนี่เบิดเลยนะครับ เต็มเลยแต่ว่า เอฟ ซี ผมจักผู้ใดเหลือผู้ใดยังแหน่บุนี่ที่ผมส่งไปให้หลายคนนะครับ ของผมเบิดแล้วแต่ว่าก็สิมีแนวอยู่ นะครับอยู่บ่อปลาผม แล้วสิล้างบ่อแล้วก็สิลอง นะครับเอาเขาควายมาลงเพราะตอนนี้น้ำมันขุ่นผมย้านมันบ่ติดนะ <coughs> เพราะมัน มันน่าจะหลายปีแล้วผมบ่ทันล้าง นี่ก็เป็นปลา โดนๆผมให้อะส่วนมากอะมีแต่ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับปลา ปลานิล ปลาดุกปลาข่อปลาตะเพียนอยู่ในนี่หลายนะครับ ปลาข่อน่ะหลายเพราะมันบืนมากับปลาดุกนะครับ ทั้งมันขึ้นไปทั้งล่างก็มีนะครับ พวกปลานิลเอ้ยพวกปลาดุกปลาข่อนะครับเวลาฝนตกแล้วน้ำไหลลงแต่มันสิขึ้นไปพู้นนะครับ ถ้าเรามาทันเราก็ได้ นะครับเห็นมันก็ได้กินอยู่ บังใดๆนั่นได้หกกิโลเลยนะครับ บังใดๆ เพราะมันเป็นปลาที่มันขึ้นไปน้ำ หนองน้ำคลองนะครับไปธรรมชาติ ต้นนี้ต้นไม้มันก็ใหญ่เบิดแล้วเด้พี่น้องเบิ่งคุ้มเบิดนะครับ แทบสิบ่ได้ถูกแดดนะครับเฮ็ดสวนเกษตร ก็เหลือแต่นี่แหละครับ สวนเฮาก็ถนน ถนนอบต.ก็ทันได้มาดอกครับ จากยามใดบุ ก็ยังเป็นดินทรายแต่ว่าเขาก็มาฮอดพู้นสี่แยกพู้นเป็นดินหินคุกนะครับ ถ้าฝนแห้งก็เที่ยวง่ายอยู่แต่ถ้าฝนคอยเนี่ยมันเละนะครับ ลำบาก ก็ถือว่าดีกว่าเก่าหลายอยู่ นะครับแต่ว่าก็น่าจะมีถนนมาใหม่อีกอยู่ติ อืม นะครับ บรรยากาศยามเช้าถ่ายฝนตกให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเมื่อคืนลิ้นเบิดคืนนะครับ ลิ้นเบิดคืน ยุงก็หลายๆพี่น้อง เอานะครับผมคอยแต่ชมคลิป ต่อไปเลยนะครับผม